สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ตอนนี้เราก็ยังอยู่คงอยู่ในหน่วยบ้านแสนสุขเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าวันนี้คุณ Krunee จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาความสะอาดบ้านกันค่ะ เด็กๆหลายๆคนคงได้เคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านไปแล้วนะคะ มีตั้งหลายวิธีแน่ เรามาเรียนรู้กันดีกว่าค่ะ ว่ามีวิธีการทำความสะอาดบ้านอย่างไรบ้างอ่ามาดูวิธีแรกนะคะ เด็กๆทุกคนต้องไม่ใช้ดินสอสีเทียนสีไม้นะคะ ไปขูดขีดตามฝาผนังบ้านนะคะ เพราะจะทำให้บ้านของเราเนี่ยสกปรกเลอะเทอะไม่น่าอยู่เลยนะคะ วิธีที่สองค่ะ ก็คือเวลาที่เด็กๆเล่นของเล่น หรือว่าทำกิจกรรมอะไรแล้วก็ตาม เด็กๆจะต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เล่นแล้วก็ต้องรู้จักเก็บเข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย บ้านของเราจะได้ไม่รกนะคะ วิธีที่สามค่ะ เด็กๆจะต้องช่วยรักษาความสะอาดค่ะ ไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาดนะคะ ถ้าเห็นขยะที่ไหนเราต้องเก็บค่ะ แล้วก็นำไปทิ้งที่ถังขยะนะคะ วิธีที่สี่ค่ะ ที่เด็กๆสามารถทำได้ง่ายๆนะคะ ก็คือช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านค่ะ โดยใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ กวาดจากข้างในบ้านออกสู่ข้างนอกบ้านนะคะ แล้วเราก็ กวาดใส่ที่ตักขยะ แล้วค่อยเอาที่ตักขยะไปเทใส่ถังอีกทีหนึ่งนะคะ บ้านของเราก็จะสะอาดค่ะ วิธีต่อไปค่ะ ก็คืออาการใช้ผ้านะคะ ชุบน้ำแล้วบิดหมาดๆ ถ้าเราเห็นฝุ่นตามโต๊ะตามตู้ตามเตียงตามโซฟาเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำไปเช็ดฝุ่นให้สะอาดได้นะคะ ฝุ่นก็จะไม่ปลิวเข้าจมูกของเราอ่าอ่าต่อไปค่ะ ใครเคยถูบ้านมั้งคะอ่าใช้ม็อบใช่ไหมคะอ่าจุ่มน้ำหรือน้ำยาถูพื้นนะคะ แล้วก็มาถูเช็ดพื้นบ้านให้สะอาด ก็จะปราศจากฝุ่นเลย บ้านของเราก็จะสะอาดเงาวับเลยใช่ไหมคะอ่าและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กๆช่วยพ่อแม่ดูแลรักษาความสะอาดในบ้านเสร็จแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมนอกบ้านด้วยนะคะ มีต้นไม้ที่คุณพ่อคุณแม่ทำจัดสวนปลูกไว้ในสวน เด็กๆก็ต้องช่วยรดน้ำต้นไม้ด้วยใช่ไหมคะ นี่เด็กๆทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้วใช่ไหมคะอ่าเก่งมากเลยค่ะลูกอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยอ่าอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ